ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การนำเสนอนวัตกรรม สู่ความเป็นเลิศทางวิชาการด้วยสื่อดิจิทัล ซึ่งได้รับการพัฒนาเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาในยุคดิจิทัล ปัจจุบันเทคโนโลยีดิจิทัลเข้ามามีบทบาทสำคัญต่อการศึกษา การพัฒนาสื่อการเรียนรู้ที่ทันสมัย จึงเป็นปัจจัยหลักในการเสริมสร้างศักยภาพของผู้เรียนและผู้สอน นวัตกรรมนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อ 1. ส่งเสริมการเรียนรู้ที่มีคุณภาพผ่านสื่อดิจิทัล 2. พัฒนาศักยภาพครูให้สามารถใช้เทคโนโลยีการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ 3. เพิ่มความสามารถในการเข้าถึงแหล่งเรียนรู้ 4. กระตุ้นการเรียนรู้อย่างมีส่วนร่วม และ 5. ขยายผลสู่การใช้งานในวงกว้าง แนวทางการดำเนินงานของนวัตกรรมนี้ประกอบด้วย 5 ขั้นตอนได้แก่ 1. การวางแผนและการเตรียมความพร้อม 2. การพัฒนาสื่อดิจิทัลและแพลตฟอร์มการเรียนรู้ 3. การอบรมและพัฒนาศักยภาพครูและบุคลากร 4. การทดลองใช้และปรับปรุง และ 5. การขยายผลและติดตามผลอย่างต่อเนื่อง ในขั้นแรก จะมีการศึกษาความต้องการของผู้เรียนและครู รวมถึงการจัดสรรทรัพยากรด้านเทคโนโลยี เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการใช้งานสื่อดิจิทัล ขั้นตอนถัดมา คือการออกแบบและพัฒนาสื่อดิจิทัลที่เหมาะสมกับหลักสูตร รวมถึงแพลตฟอร์มที่สนับสนุนการเรียนการสอนอย่างมีประสิทธิภาพเชิงปฏิบัติการสำหรับครูและบุคลากรเป็นอีกหนึ่งขั้นตอนสำคัญ เพื่อให้สามารถนำสื่อดิจิทัลไปประยุกต์ใช้ได้อย่างเหมาะสม เมื่อพัฒนาสื่อเสร็จสิ้น จะมีการนำไปทดลองใช้จริงในห้องเรียน พร้อมทั้งเก็บข้อมูลเพื่อปรับปรุงให้ตรงตามความต้องการของผู้ใช้ ขั้นตอนสุดท้าย คือการขยายผลการใช้งานไปยังสถานศึกษาต่างๆ พร้อมทั้งติดตามผลอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้มั่นใจว่าการใช้นวัตกรรมนี้เกิดประโยชน์สูงสุด ผลการดำเนินงานแสดงให้เห็นว่า นักเรียนมีความสนใจในการเรียนรู้มากขึ้น ขณะที่ครูก็สามารถใช้เทคโนโลยีมาช่วยจัดการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ปัจจัยที่ทำให้นวัตกรรมนี้ประสบความสำเร็จได้แก่ ความร่วมมือของทุกภาคส่วน เทคโนโลยีที่เหมาะสม และกระบวนการพัฒนาที่ต่อเนื่อง จากการดำเนินงานที่ผ่านมา พบว่าการฝึกอบรมอย่างต่อเนื่อง และการพัฒนาเนื้อหาที่สอดคล้องกับหลักสูตร เป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยให้การใช้งานนวัตกรรมนี้มีประสิทธิภาพสูงสุด เพื่อนวัตกรรมนี้จะได้รับการยอมรับ และนำไปใช้ในวงกว้าง จึงมีการเผยแพร่ผ่านช่องทางออนไลน์ และการจัดอบรมให้ความรู้ ด้วยประสิทธิภาพของนวัตกรรมนี้ทำให้ได้รับการยอมรับจากผู้บริหาร นักเรียน ครู และผู้ปกครองเป็นอย่างดี สุดท้ายนี้ ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้ความสนใจในนวัตกรรม สู่ความเป็นเลิศทางวิชาการด้วยสื่อดิจิทัล ข้าพเจ้าหวังว่านวัตกรรมนี้จะเป็นก้าวสำคัญในการพัฒนาการศึกษาไทย ขอบคุณครับ